เอ้ย เฮ้ย อุ้ย ขอบคุณของขวัญจ้า ขอบคุณของขวัญจ้า เจ้าตา เมื่อกี้ลืมกดไอริสไว้ยิงเอายิงเอาไปไม่ได้กดไอริส โอ๊ย นี่อยู่บนหัวฉันหรือเปล่า ขอบคุณเจ้าตาจ้า ยิงไม่ได้ปะ ไอตัวนู้นเนี่ย หมดไปซะ ขี้เตะขี้เตนไป ขอบคุณจ้า มัวแต่เกมตึง เนี่ยโดเนท เนี่ยส่งของขวัญเกินร้อยเหรียญ เป็นเข้าสู่โหมดโดเนทแล้ว ตั้งไอโวมจะได้ยินเสียงฉันไหมวะ
Triple kill.
โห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  ว่าจะกลับมารันวงการสไน มันยิงไม่ได้อะ เล่นกับวันใจ เจ้าตัวเล็กตัวน้อย
Quadra kill.
โอ๊ย
Dominating.
เจ้าตัวเล็กตัวน้อย ไอ้เจ้าตัวเล็กตัวน้อย เดินมา เห็นดำๆนึกว่าคนค่ะ โอ้ฉันไม่ได้ขึ้นบนนี่นาเนี่ย หนูโดนยิงหัวเลย อืม ตกไปแล้ว <laughs> เขียดซ้ำว่ะ
พบศัตรูแล้ว Unstoppable.
ตาย เข้ามาทรงพลังว่ะตานี้ ตาหน้าใครจะเล่นเนี่ย เจ้าตาลอยู่ไหมโดเนทมา เอ้ย ใครมันชุบวงแล้วนั่น นั่นตายไปแล้ว ส่งมาเนี่ย สามเก้าเก้าอ่ะ ห้าสิบกว่าบูทนะ ได้ห้าสิบกว่าบูท มีใครจะโดเนทไหมคะ โอ้วันนี้ขายไฟได้ ร้อยสามสิบ หนังไลฟ์ตั้งแต่ ไลฟ์ตั้งแต่เที่ยงคืน โอ้ย ไลฟ์ตั้งแต่ตีสี่อะ
Rampage.
ใครมัน ใครมันยิงฉันวะ โอ้ แล้วใครยิงฉันวะ โอ้ย หรือมันเกิดใหม่มา โอ๊ย เอ๊ะ อืม
Killing spree.
ฉันเห็นตัวข้างล่างอะ โอ๊ย เชี่ยโดนลุม โดนลุมเนี่ย สองตัวขึ้นมาเนี่ย บ้า ทำเป็น ทำไปได้นะคะ ดูปืนฉัน <laughs> ดูปืนฉันนี่ โดนลุมเนี่ย ดูปืนฉันนี่ <laughs> เอากับเอาเอเคฉันหายเลย <laughs> อีขี้หาย โอ้ย โอ้ย ตามเปิดด้วยเนี่ย มันจะเอา เอ เค คืนเนี่ย <laughs> อีกปืนตะขอนะ <laughs> จะรั่วว่ะ แม่ง โง่ยอีเขานี่เนาะ ว้ายแพ้มันเลยไอเอเคก็ไม่มีดู ดูกัน ไม่ไม่ฉันโดนลุมเยอะแล้วว่ะ โอ้ย นี่ สาบตัวมันตามฉันดิ แล้วปืนฉันด้วย โอ้ยทำไมเป็นงี้ทำไมมันพุ่งไปเงี้ย เข้าเข้าได้ไหมชั้นสองอ่ะ ว้าย ชั้นสองก็ไม่ได้ โอ้ย เฮ้ยดุเดือดจัดอ่ะ โอ้ย ว้าย ว้ายเฮ้ยเจ็บจัดอุตส่าห์ยิงล้มนู่น โอ้ยเขาได้กล่าวคิวไปเลย โคตรทรหด ตก